เอ
วันนี้จูเนียร์ครบ
๋ เอ๊
อายุเท่าไหร่ครับ
ครบ
ห้าเดือนเต
ห้าเดือนเต็มคอปเตอร์นั่งอยู่ตรงเพลงให้น้องฟังหน่อย
็ ม เมื่อคืนจูเนียร์มีไข้นิดๆครับ แต่ก็ยังร่าเริงอยู่
อืมทำไมลูก
อ้าวจูเนียร์วิดพื้นหน่อยลูก จูเนียร์วิดพื้นหน่อยลูก
คอปเตอร์บอกว่าอยากจะไปเล่นกับน้อง
ไหนดูหน้าน้องชัดๆหน่อยสิ
โอ้พลิก
อ้าวทับแขนตัวเองลูก
ดูคอปเตอร์สิดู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 หน้าคอปเตอร์ซะก่อน
ไหนนี่ดูคนพี่ อ้าวคนพี่มาทำอะไรกับคนน้องล่ะเนี่ย
เอออยากจะไปหอมแก้มน้องคิดถึงน้องเหรอลูก
น้องเป็นไข้อยู่นะลูกระวังนะ เดี๋ยวติดนะ
เอ้ยหันให้กล้องสิ น้อง น้อง น้องสองคนนอนคุยกัน สองคนนอนคุยกันจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋น้องลูกกุ๊กกี้กุ๊กกี้จ๊ะเอ๋ ป๊าป๊าเห็นคอปเตอร์ไหม
ตอนนี้ถ่ายจูเนียร์อยู่ครับ
กุ๊กกี้กุ๊กกี้อ่ะคอปเตอร์อยากฝากน้องกุ๊กกี้ จ๊ะเอ๋
ไหนถ่ายคอปเตอร์บ้างคอปเตอร์คอปเตอร์อยู่ไหนครับ
ไหนคอปเตอร์ คอปเตอร์กุ๊กกี้กุ๊กกี้กุ๊กกี้หนึ่งสองจ๊ะเอ๋
คอปเตอร์นี่คืออาการของน้องคอปเตอร์ที่
กุ๊กกี้กุ๊กกี้ จ๊ะเอ๋
เมื่อวานอ้วกสี่ครั้งอึอีกสองครั้ง
แต่คอปเตอร์หายแล้วครับอ่ะบ๊ายบายป๊าป๊าหน่อยลูกบ๊ายบาย
ไหน อ้าวจูเนียร์จะถีบพี่ซะแล้ว
ทำอะไรลูกหอมแก้มอ๋อคิดถึงน้องโอ้
จะหอมน้องเหรอลูกหอมน้องไอ้หอมน้องโอ
พอ้แล้ว
ยเก่งเก่งเก่ง
อย่าอ้วกใส่น้องเหรอเรา
อ้าวจูเนียร์จูเนียร์หนูไม่ <coughs> วิดพื้นเหมือนเมื่อกี้เหรอลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจูเนียร์จะวิดพื้นโชว์ อึ๊บอึ๊บ ไหนไหนคว่ำดิลูกอึ๊บอ่ะวิดพื้นโชว์สิ ตึงดึงดึงดึง แบบคอปเตอร์ป๊าป๊าอยู่ทางไหนบ๊ายบายป๊าป๊าหน่อย บ๊ายบายโอ้จูเนียร์ไปละไปละโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อ่าจูเนียร์วิดพื้นละจูเนียร์วิดพื้น
เห็นไปไหนลูก
อืมนี่คือห้าเดือนนะครับเด็กห้าเดือน
คอปเตอร์แม่อยู่ทางไหน คอปเตอร์ ไม่ยอมหันหน้ามาโอ้โหอันเนี้ยก็ยืนใหญ่เลย ครับ
อ้าวคนนี้ก็จาม
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ป่วยทั้งสองคนเลย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ้าวคอปเตอร์จะไปนอนบนเปลเหรอลูก คอปเตอร์จะนอนลงเปลเหรอลูกอ้าวนอนจริงนั่นน่ะ นอนจริงนั่นน่ะ เอา <laughs> ไหวหรือเปล่าลูก
เอออันนี้หันมาหาป๊าป๊าเหรอลูก
ไหวหรือเปล่าลูก
อันนี้หันมาหาป๊าป๊า
เอาคอปเตอร์จะปีนเข้าไหวไหมเนี่ยเอาลงไปนอนแล้ว
ป๊าป๊าอันเนี้ย อันเนี้ยนั่งแล้วครับ
คอปเตอร์นอนเป็นหนอนด้วงเลย
อันเนี้ยนั่งโชว์ครับ
คอปเตอร์ป๊าป๊าอยู่ไหนลูก
ป๊าป๊าดูเหนียหน่อยสิเหนียนั่งโชว์
เดี๋ยวดูเผื่อคอปเตอร์
โอ้นั่งสำเร็จโอ้โห
ล้ม
สำเร็จแล้ว
<laughs> ที่นอนใครล่ะเนี่ยอ้าว ไหนดูหน้าเนียบ้าง
เนี่ยนั่งโชว์ครับ
อันเนีย เนียนั่งโชว์เหรอเนียนั่งไหวเหรอลูก
นั่งไหวครับ
หืม เนียนั่งไหวเหรอนี่ดูจอมซ่าตัวตัวยงนี่จอมซ่าตัวยง
เนี่ยนั่งมองดูพี่
เพิ่งจะกินข้าวไปถ้วยหนึ่ง
หายไข้แล้วครับ พี่อุ้ยโดนน้องลูก พี่คอปเตอร์ครับ อ้าวนอนซะแล้วอ่ะจูเนียร์หอมแก้มพี่คอปเตอร์หน่อยเร็ว
อืม
พอแล้ว
ถ้าถ้ากินแล้วไม่อ้วกมันก็น่ารักอย่างนี้นี่เองเนาะ อ่ะงั้นคอปเตอร์ bye bye ก่อนคอปเตอร์ bye bye ป๊าป๊าเร็ว
บ๊ายบาย
bye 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 ป๊าป๊าก่อน bye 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 ป๊าป๊าก่อน bye bye ป๊าป๊าก่อน
สวัสดีครับก็ได้ลูกสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีครับกาลุงสวัสดีคัรับสวัสดีครับป๊าป๊าก่อนสวัสดีครับเร็ว
บ สวัสดีครับ ป๊าป๊าสวัสดีครับ